สวัสดีครับผมเหล้าเก่าๆครับ วันนี้รอบก่อนก็ unbox กีตาร์ไปแล้วเนาะวันนี้ก็ ผมก็ได้สั่งเคสนะครับ เคสกีตาร์มานะครับผม จะเป็น เคสไฟเบอร์นะครับที่ผมคิดว่าราคาประหยัดสุดแล้วแหละ นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วผมก็ประมาณว่าเอามาใส่กีตาร์แล้วก็วางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยจะสั่งมาแล้วก็จะ unbox ให้กันได้ชม นะเนี่ย unbox ให้ราคาเคสมันอยู่ที่ 2,000 เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูราคาแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ราคามันอยู่ที่ 2,000 กับ 90 บาท เป็นเคสกีตาร์รุ่น C-1 นะ ถือว่าเป็นตัวราคาประหยัดสุดแล้วแหละนะครับ ที่เป็นไฟเบอร์ที่เป็นพลาสติก ABS นะครับเขาลงรายละเอียดว่ากล่องเนี่ยเป็นพลาสติก ABS นะครับผม ว่าราคามันประหยัดแล้วก็ได้เป็นกล่อง เป็นเคสแบบ เดี๋ยวผม ต้องวางกล้องละ แกะออกมาโอ้โห ติดอะไร นี่ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีถุงหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะ ก็จะเอาถุงออก เดี๋ยวนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เคสก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็เป็นเคสพลาสติก ABS นะครับก็ ดูแข็งแรงทนดูแข็งแรงที่ได้มีตัวล็อก3ตัว มีลูกกุญแจล็อกด้วยนะครับ เปิดให้ดู หูหิ้วตรงนี้ก็หุ้มเหมือนอยากเป็นหนังนะครับ แต่ไม่น่าเป็นหนังแท้หรอก <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับกับเคสกีตาร์ราคาแค่ 2,090 บาทเอง อันนี้ยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งต่างหากนะ นี่เปิดออกมาก็โอ้โหบุพรมสีแดงสวยงาม แล้วกลิ่นเนี่ยมันหอม หอมคล้ายๆ lemon oil นะครับ เนี่ยบุสวยงามก็จะมีช่องให้เก็บของตรงนี้ ไม่มีฝาปิดนะครับก็มีที่รองคอนี้ลูกกุญแจ มีซองกันชื้นมานะครับบุพรมสวยงามสีแดง แดงฉ่ำตาเลยดูสิโอ้ ก็มีลูกกุญแจให้นะครับ2ดอก สำหรับคนที่ต้องการ ล็อก ตรงนี้ อันนี้ นี่ปึ๊บเราก็ล็อกอย่างนี้ครับ ใช้ลูกกุญแจล็อกใช่ไหมผมทำถูกไหมเนี่ย แต่เรียนตามตรงผมซื้อมาหลายใบแล้วแหละอันนี้นะครับ ไม่เคยได้ล็อกเลย <laughs> ไม่เคยได้ล็อกเลยครับ ล็อกหรือยังเนี่ยอันนี้มันยังไม่ล็อก แล้วล็อกยังไง เพราะว่าก็เอาไว้บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนนะครับ นี่เหรอล็อก ล็อกแหละเนี่ยครับแกะไม่โอ้เอ้าไม่ล็อกแล้ว อ๋อมันล็อกแต่มันอาจจะไม่ค่อยอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ช่างมันผมไม่ได้ใช้แล้วแหละ <laughs> อ๋อโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็มีกุญแจไว้ให้ล็อกด้วยมีที่ล็อก3ชั้นนะครับ บุพรมสวยงาม นี่กับเคสกีตาร์รุ่น C1 นะราคาประหยัดด้วยนะครับ โอ้หอมเหมือนกินเลย lemon oil เลย <laughs> นะครับสำหรับคนที่อยากได้เคสกีตาร์อันนี้ ผมไม่ได้ขายนะผมเป็นผู้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็รีวิวให้กันได้ชมเนาะสำหรับคนที่อยากจะหาเคสที่เป็นไฟเบอร์นะแต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้มันจะเป็นเคสกล่องไม้นะครับผมรู้สึกว่าผมชอบแบบไฟเบอร์มากกว่า นะครับผมตัวกล่องไม้ก็ถูกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับผมก็เลยว่าเอ้ย งั้นเอาเป็นเคสไฟเบอร์ดีกว่าที่เป็นพลาสติก ABS อะไรอย่างเงี้ยครับ งานบุอะไรก็สวยงามนะแข็งแรงดูสิ เนี่ย แข็งแรงนะครับมีเชือกตึงตรงนี้กันหงายเนี่ยครับ ปึ๊บปิดเปิด ครับเนี่ย ก็ดูแข็งแรงดูดีเลยแหละนะครับผม ก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะผมว่ามันก็ไม่แพงด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบเดินทางบ่อยๆนะครับยกขึ้นยกลง นะครับ ใครที่เดินทางบ่อยๆยกขึ้นยกลงก็อาจจะต้องซื้อเคสที่มัน แพงกว่านี้นะผมว่ามันพลาสติกมันจะได้เหนียวนะครับแต่ตัวนี้ก็ดี อยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะมีร่องเนี่ยมีที่วางมีโหนกตรงนี้ สีมุม แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเหมือนเป็นตุ่มปะเอาไว้ตั้งนะครับ ส่วนข้อพับมันก็เป็นนี่นะเป็นโลหะ ตั้งก็เอาไว้ตั้งแนวนี้ครับนี่ตั้งแนวนี้ได้ เนี่ย โอเคกับ เคส C1 นะครับมีทั้งกีตาร์แล้วก็เบสนะสำหรับคนที่หาเคสใช้อยู่ผมก็ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมาก ราคาถูกด้วยนะครับ 2,090 บาทเองไม่รวมค่าขนส่งนะ <laughs> โอเคเดี๋ยววิดีโอหน้าเรา เดี๋ยวผมจะหาอะไรที่เกี่ยวกับกีตาร์ที่ผมมีมารีวิวให้กันได้ชมเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ